ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับพวกเราวันนี้นะคะ หิวข้าวมาก คนนี้ก็มีกิจวัตรนะคะทำอะไรหมวย
นับตังค์จะไปฝากค่ะ
รวยนะ เศษตังค์ทั้งนั้นเลย
เยอะไหม เยอะไหม
แล้วคุณเคล่ะคะ
หิวค่ะ จะไปกินค่ะ
กินที่ไหนคะ
กินที่เสวนาค่ะ
เอ๊ะร้านเสอยู่ไหนคะ
จะพาไปค่ะต้องไปค่ะ
เอะ
ต้องลองไปเลยค่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไป คิดเมนูก่อนกินอะไรดี พวกเราจะกินอะไรดี
ต้อง
ต้องเป็นเมนูที่
อาหารสมุนไพรค่ะ
สมุนไพรอะไรมีอยากกิน
อาหารสมุนไพรค่ะ
ต้มยำไง เอาไหม
เอา แล้วก็
อะไรอีก
ไก่ทอดสมุนไพรด้วยค่ะ
เออ ใช่ ไก่ทอด อะไรอีกเคส
เอ่
เอ่อ
อ
สิบเก้าแปดเจ็ด
ยำยำ
ยำ เอ้ย ยำรวมมิตรไง
เอ่อ
เออเออ
นี้เอา
อะไรอีก อะไรอีก
อะไรผัดนะ อะไร
อะไรวะ ไก่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไร
ผัดอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ไปถึงร้านก็รู้แหละ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
เอาผัดขี้เมาทะเลค่ะ
เอ อโอ้ยหิวข้าวอ่ะ
หิวค่ะ
ไปยัง
ไปเลยค่ะ let's go
ไปเลยค่ะ let's go บ๊ายบาย
Yo, okay. 나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어. 지금 위험해. So dangerous. 자꾸 나를 자극하지 마. 나도 날 몰라. 숨이 자꾸 멎는다. 네가 날 향해 걸어온다. 나를 보며 웃는다. 너도 내 입에 끌리는지 눈앞이 다 캄캄해. 네가 뚫어져라 쳐다볼 때 귓가에 가까워진 웃을 때 날 미치게 만드는 너인 걸. 아무도 널 못 보게.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านอาหารเสวนาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาแนะนำเมนูอาหารที่เกี่ยวกับ เอ้ย อะไรนะที่เกี่ยวกับสมุนไพรค่ะ
เออ
เรามาดูจานแรกกันเลยนะคะ
เมนูแรกค่ะ
อะไรเอ่ย เอาอะไร เอาอะไร เอาอันนี้ก่อนนะ อันนี้คืออะไรคะหมวย
เมนูแรกนะคะเป็นผัดขี้เมาทะเลค่ะ
อู้น่ากิน
ส่วนประกอบของสมุนไพรก็จะมีพริกไทยสดค่ะ
ไทยสด พริกพริก
พริก
พริกแห้งใช่ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พริกสดค่ะ
พริกสดอ๋อ
แล้วก็กระชายค่ะกระชายแล้วก็มีใบใบกะเพราด้วยค่ะอีกอย่างหนึ่ง
กระชายหอมหอมค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยต่อมาต่อมาต่อมาเอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้
น่ากินมาก เมนูที่สองค่ะ เมนูที่สอง
ย
แทนแท
ยำค่ะยำ
น ยำรวมเป็นยำรวมนะคะ
ยำรวม ก็จะมีหอมหัวใหญ่
มีอะไรเนี่ย
ขึ้นช่าย
ใช่มีแบบนี้นะคะ
สลัดขึ้นช่ายค่ะ จะมีใบคล้ายผักชีต้นใหญ่มาก
อุ้ยบางหนุ่ม
ค่ะ
แล้วนี่ผักอะไรเนี่ยผักกาดหอม
สลัด
ฮะผักสลัดแล้วได้ผักกาดหอมอ่ะน้ำแตว
ำแต่เรา
มั่วมากอ่ะต่อมาต่อมาเอาอะไรดีเอาเมนูที่สามเลยดีกว่านะคะ
เมนูที่สามเลย เมนูที่สาม
นี่ค่ะ เรียกว่าอะไรนะ
นี่คือไก่ทอดสมุนไพรค่ะ
สมุนไพรค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยมีพริกแห้ง
มีพริกแห้งทอดกรอบใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะ
ใบมะกรูด ค่ะแล้วก็ และเมนูจานหลักของเรานะคะ นี่ค่ะ
นี่ น่ากินมาก
แห้ง ชิมชิมไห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 ม
จานนี้จานนี้
แซ่บเวอร์
ค่ะ
จานนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็จะมี
เรียกว่าอะไรนะ
ต้มยำน้ำข้นค่ะ
ต้มยำน้ำข้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประกอบด้วยสมุนไพรอย่างหลากหลายเลยนะคะ
น่ากิน ก็จะมีพวกเอ่อ
พริกเอาพริกหลักๆเลยก็น่าจะเป็นพริก
ข่าตะไคร้
พริกอ่าขอบคุณมากค่ะคุณแม่ นี่นะคะ มีพริกค่ะตะไคร้นะคะ
นี่ค่ะพริกค่ะตะไคร้
ว้าวน่ากินจังเลย
แล้วก็มีใบ ผักชีฝรั่ง
เต็มเลยนะคะ
ผักชีฝรั่งใช่ไหม
เออน่าจะใช่แหละ
แล้วก็ค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยค่ะส่วนผสมหลัก
ค่ะก็สำหรับวันนี้พวกเราก็จะมาทานให้ดูนะคะ แล้วถ้าเป็นยังไงก็จะโปรดติดตามตอนต่อไปด้วย
ๆค่ะ แล้ว เราจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งค่ะทางนั้นค่ะคือเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
แนะนำร้านหน่อยนะคะ
ค่ะเสวนาคอฟฟี่ค่ะ อาหารอร่อยกาแฟก็อร่อยค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
อยู่ เยื้องกับมหาลัยคริสเตียนนะคะ
เยี่ยมค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเรามาชิมกันเลยนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้เราจะมาชิม
อาหารค่ะ
จานหลักจานหลัก
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่า
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
น่ากินมาก
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเป็นเจอตัวแม่เต็มเต็มมา
มีโปรโมชั่นดีๆ ความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาปล่อยบ่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆ
ทุกคืนอ่ะ
ไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล
อ๋อเหรอ
WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลยนะจุดๆนี้รีบติดเลยพี่ความโสดหนูมีน้อย
เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
พูดเลยอย่าหยอดนะคะ เดี๋ยวยอม พูดอะไรออกไปอ่ะ